สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ได้สั่งของมาให้น้องป๊อกโกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าข้างในเป็นอะไร นี่แทนแทนแทน โอ้โห
อุปกรณ์เยอะมากเลย
เดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบเสร็จกันเลยนะคะ ป๊อกโกประกอบจักรยานเองเลยเหรอลูกฮะ ชอบไหมลูก ชอบมากเลยเหรอฮะ เป็นช่างเองเลยเหรอลูกวันเนี้ยฮะ ขอบคุณป้ายังขอบคุณครับยังป้าซื้อจักรยานให้อ่ะ อยากขี่ขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะอยากขี่ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
นั่นนั่นนั่น
<laughs> อยากขี่อ่ะ เลย บืนบืนโกยิ้มหวานหน่อย โกยิ้มหวานหน่อยวืนบืนบืนนะลูกโอ้โหเก่งจังเลย
ดูแม่ดิ
โกยิ้มหวานหน่อย โกยิ้มหวานหน่อยบืนบืนยิ้มหวานหน่อยเร็ว โอ้โหเก่งจังเลยนี่ของขวัญที่ป้าซื้อให้ใช่ไหมลูกดีใจไหมเย้ดีใจไหมลูก โกดีใจไหม ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย จุ๊บดิจุ๊บดิ แน่ยิ้มหวาน <laughs> โกยิ้มหวานหน่อยเร็ว ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยเร็ว โอเค bye bye โก bye bye หน่อย โก bye bye หน่อยลูก
บ๊ายบายไหมบ๊ายบายไหม